ส.แสงทองการช่าง podcast รายการพามือใหม่ไปซื้อบ้านกับส.แสงทองการช่าง สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกคนมาพบกับโครงการคณาสิริบางนา กับแนวคิดที่ว่าพื้นที่ความสุขเต็มพื้นที่บ้าน แบบบ้านที่หลากหลาย ตอบโจทย์ความสุขของทุกขนาดครอบครัว กับบ้านในสไตล์โมเดิร์นที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยฟังก์ชันการใช้งานที่เหมาะสมกับการใช้ชีวิตของครอบครัวคนรุ่นใหม่ ใส่ใจความรู้สึกถึงสมาชิกทุกวัยในบ้าน ทำเลศักยภาพที่ตอบโจทย์คุณภาพการใช้ชีวิตรอบด้าน ทั้งห้างสรรพสินค้า สถานศึกษา โรงพยาบาล และการคมนาคมสาธารณะ คณาสิริบางนา ราคาเริ่มต้น 3.99 ถึง 6 ล้านบาท ประเภทโครงการบ้านเดี่ยว 2 ชั้น จำนวนยูนิต 104 ยูนิต พื้นที่ใช้สอย 113 ถึง 159 ตารางเมตร พื้นที่ดิน 50 ตารางวา แบบบ้านคณาพัฒน์ พื้นที่ใช้สอย 113 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวไทย 1 ห้องรับแขก 1 ส่วนรับประทานอาหาร และ 2 ที่จอดรถ แบบบ้านคณาสิน พื้นที่ใช้สอย 125 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวไทย 1 ห้องรับแขก 1 ส่วนรับประทานอาหาร และ 2 ที่จอดรถ แบบบ้านคณาภาค พื้นที่ใช้สอย 128 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวไทย 1 ห้องรับแขก 1 ส่วนรับประทานอาหาร และ 2 ที่จอดรถ แบบบ้านคณาโชติ พื้นที่ใช้สอย 113 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวไทย 1 ห้องรับแขก 1 ส่วนรับประทานอาหาร และ 2 ที่จอดรถ แบบบ้านคณามาศ พื้นที่ใช้สอย 128 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวไทย 1 ห้องรับแขก 1 ส่วนรับประทานอาหาร และ 2 ที่จอดรถ แบบบ้านคณารม พื้นที่ใช้สอย 159 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวไทย 1 ห้องรับแขก 1 ส่วนรับประทานอาหาร และ 2 ที่จอดรถ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทร 1685 หรือติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมของโครงการได้ที่ www.sansiri.com หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่เราจะได้มาอัปเดตโครงการที่น่าสนใจให้รับชมกันต่อ และหากมีความคิดเห็นหรือข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวโครงการ สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างของคลิปได้เลยครับ และสำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นโครงการในย่านไหน อย่าลืมกดติดตามและรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ